สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์สำหรับเทปนี้ครับเราจะพาย้อนกลับไปชมผลงานของแรมโบ้เลือดเดือดครับธนญชัย แฟร์เท็กซ์ครับที่ไฟนี้บุกไปยังฝรั่งเศสครับเจอกับยอดนักชกเจ้าถิ่นครับดีกรีแชมป์มวยคุณเขมรครับนั่นก็คือเซเลสติน เมนเดสครับ มาติดตามรับชมกันนะครับธนญชัยซึ่งถือว่าได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจอมโหดอีกรายครับเจอกับแชมป์มวยคุณเขมรรับรองว่างานนี้เดือดอย่างแน่นอนครับ ก่อนรับชมมวยครับทาง channel ของเราปรับเปลี่ยนการนำเสนอเล็กน้อยครับโดยทางท่านผู้ชมจะได้รับชมมวยกันเลยนะครับสำหรับสมาชิกสายบวกจะได้ไม่ต้องไหว้ครูนานส่วนสายข้อมูลครับทางประวัติของนักชกนี้เราจะย้ายไปอยู่ในช่วงท้ายคลิปหรือแฟนๆครับจะสามารถใช้โปรแกรม Timestamp เลือกเอาช่วงเวลาที่ต้องการจะรับชมกันได้เลยนะครับรับรองว่าความเข้มข้นเหมือนเดิมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ มากันที่ศึก Warrior Night นะครับจัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนปี สองพันสิบหก ครับตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับที่กรุงปารีสฝรั่งเศสครับ แรมโบ้เลือดเดือดครับธนญชัย แฟร์เท็กซ์ครับเจอกับทางด้านของเซเลสติน เมนเดสครับนักชกชาวฝรั่งเศสครับ โดยคู่นี้ครับจะชกกันในกติกามวยไทยนะครับ กำหนด ห้า ยกครับในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ครับ ซึ่งก็ต้องแจ้งกันครับว่ามวยไทยในฝรั่งเศสครับ ก็จะ ใส่สนับศอกนะครับต้องชกแบบใส่สนับศอกนะครับถึงจะเป็นมวยไทยในฝรั่งเศสนะครับ โดยเป็นกฎและก็กติกาของทางองค์กร ควบคุมกีฬาของเขานะฮะ เดินเข้าหาครับสำหรับธนญชัย ก็นวมน้ำเงินครับนักมวยไทยเรา ส่วนนวมแดงนี่เป็นนักมวยชาวฝรั่งเศสครับ เซเลสติน เมนเดสครับ ธนญชัยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับสูงเท่ากับทางด้านของเมนเดสแหละครับ ส่วนอายุนี่ธนญชัยอายุยี่สิบสามปีในวันนั้นนะครับในไฟนั้นเมนเดสยี่สิบหกครับอายุทางนักมวยไทยอ่อนกว่าสามปีครับ จ้วงลำตัวแล้วครับ พยายามจะเล่นฐานล่างก่อนเลยครับ ทั้งต่อยตัดลำตัวทั้งเตะขาครับสำหรับทางด้านของธนญชัยครับเนี่ยจ้วงอีกแล้วครับ จ้วงแล้วก็ หวดขาไปด้วยทีงครับ อยู่เมืองไทยก็ธนญชัยก็เป็นมวย อะไร hard man อยู่ครับเตะต่อยแรงครับแล้วก็เป็นมวยพันบูครับ เดินเกาะติดคิดตังเรียกว่าเดินจี้เดินเบียดตลอดครับเดินกดดันตลอดแม่จังหวะนี้โดนทางด้านนักชกชาวฝรั่งเศสครับเตะกวาดครับล้มทั้งยืนครับ หลังนี่แทบเดาะครับบันเด้านี่แทบแม่แทบเคล็ด เดินครับเดินแล้วก็จ้วงลำตัวครับ ถึงตัวปุ๊บนี่ทันออกอะไรแกออกเลยครับสำหรับทางด้านของธนญชัย ปวดขาไปทีครับก็ยังเป็นเกมที่ ต้องพยายามที่จะเรียกว่าค่อยๆนวดนักมวยฝรั่งเศสไปเรื่อยๆนะครับ นักมวยฝรั่งเศสตอนนี้ยังเรี่ยวแรงยังยังดีอยู่ครับก็ยังมีโต้อยู่ฮะ แต่สักครู่โดนเตะขาไปดีสะดุ้งเหมือนกันครับสำหรับเมนเดสครับ โดนแล้วทนได้ครับธนญชัยไม่สนครับ พยายามที่จะคืนด้วยอาวุธหนักๆแรงๆครับ เมนเดสเองก็โต้ตลอดนะครับ มีขยับเดินเข้าหามั้งครับสำหรับเมนเดส โอ้จังหวะนี้ครับแม่โดนหมัดซ้ายของธนญชัยไปนี่มีมีเป๋ครับมีเซเหมือนครับ โดนเจาะยางไปอีกแล้วครับ แม่โดนแล้วมีสะดุ้งตลอดครับ อาจจะเป็นมวยที่ท่าทรหดอาจจะ น้อยไปหน่อยครับสำหรับเมนเดสครับ โอ้ยจังหวะนี้ครับตัดลำตัวแล้วก็เตะขาครับ เรียกว่าขาขาขวิดขวาเป๋เลยครับสำหรับเมนเดสครับ กรรมการครับรีบเข้าไปแยกครับไม่ถ้าเจอมวยที่ใส่สนับศอกนี่อาจจะรำคาญตรงนี้ครับตรงที่กรรมการห้ามบนเวทีนี่ พยายามที่จะเข้ามาเบรกเกมแล้วก็พยายามจัดระเบียบสนับศอกอยู่อยู่เสมอนะครับอยู่ตลอดเลยครับ บางทีนี่ทำทำอยู่นี่ต้องมาเบรกเกมใส่สนับนี่มันก็เสียอารมณ์ครับหมดยกแรกครับ ก็ดูภาพช้าไปนะครับ มีโต้ตลอดครับสำหรับเมนเดสครับ โดนทางด้านของธนญชัยนี่นี่ครับจังหวะนี้ครับต่อยตัดลำตัวแล้วก็เตะขาครับ มีขาเป๋เหมือนกันครับจังหวะนี้ทางด้านเมนเดสครับเตะกวาดครับ ล้มทั้งยืนเหมือนกันครับสำหรับนักมวยไทยของเรา ฝากนะครับทางทีมงานดูมวย by ใหญ่ลำลายฝากกด subscribe กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับทางทีมงานจะสรรหาวิดีโอสนุกๆมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องครับทางช่องของเราครับอัพคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์รวมทั้งอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับและหลังจากรับชมจบแล้วครับแฟนๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนจะได้รับชมกันอย่างทันท่วงทีเวลามีวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปากและแอดไลน์ไทเกอร์ตองสามครับ ขายยาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับขอเข้าสู่เกมการชกในยกที่สองต่อเลยครับ พยายามรัวหมัดครับสำหรับ ทางด้านของนักชกไทยเรา ยังเดินจี้เดินเข้าหาฮะ เดินเหมือนเจ้าหนี้กำลังตามทวงเงินลูกหนี้ฮะ เมนเดสนี่พยายามจะสลับออกซ้ายออกขวาครับแต่เหมือนจะหนีไม่ค่อยจะพ้นนะครับ ธนญชัยนี่แกถึงเนื้อถึงตัวตลอดครับ ขยับเข้าหาครับ โดนแข้งของทางเมนเดสเหมือนกันครับเมนเดสนี่ออกลูกจุกจิกครับมีถีบโอ้นี่ครับจังหวะนี้ถีบหน้าเลยครับ แม่มีจังหวะ สัดแข้งขวามีถีบแล้วก็มีถีบหน้าเลยครับ ให้ออกแนวมวยฝีมือสูงไปเลยครับมวยเชิงสูงไปเลย ธนญชัยไม่สนครับไม่รู้ว่าถีบดอกเมื่อสักครู่นี่เจ้าหงครับธนญชัยนี่จะเดือดหรือเปล่าครับ เริ่ม เริ่มเดินเร็วขึ้นครับแม่โดนทางด้านของเซเลสตินนี่พยายามที่จะ ดีดแข้งขวาสกัดการบุกตลอดครับแต่เหมือนจะหยุดไม่อยู่นะฮะ โดนหมัดชุดอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โดนก้านคอครับธนญชัยไม่สนครับโดนก้านคอนี่ยังเฉยๆชิวๆครับ เจ้าของฉายาแลมโบ้เลือดเดือดครับไม่สนครับ ตอกไม้หน้าสามครับถึงจะเอาอยู่ครับ จ้วงลำตัวไปครับจ้วงอีกแล้วครับอ่าเซเลสตินนี่แก แกโดนแล้วแก ทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับโดนลำตัวนี่โดนตัดลำตัวไปแล้ว พยายามที่จะปักศอกมาครับต้องเล่นของหนักต้องเล่นของคมนะครับ แต่ความคมนี่น่าจะทอนไปเยอะครับ อ่ะจัดระเบียบศอกอยู่แล้วครับ <laughs> เมื่อสักครู่นี้ทางธนญชัยนี่เน้นอ้าวหันมาใช้ศอกบ้างครับคุณมีศอก ผมก็มีนะครับ แต่ความคมนี่อาจจะลดน้อยลงไปหน่อยครับเพราะว่ามันใส่สนับศอกครับ แต่โดนบ่อยๆโดนจังๆโดนมากๆก็เจ็บเหมือนกันนะครับต่อยตามลำตัวนี่ครับฟันศอกตามอีกสองดอก อ่าศอกเข้ากับบานของทางด้านของนักมวยฝรั่งเศสเลยครับ แอมเบนเดสครับจังหวะนี้ครับจะตามเอาคืนครับปรากฏว่าวืดครับ จังหวะที่ธนญชัยเสียหลักแล้วจะตามเอาคืนนี่แม่ตามไม่ได้ครับวืดแทน หลังๆนี่ทางด้านของเมนเดสนี่ออกอาวุธเหมือนจะ ไม่มั่นใจครับ อุ้ยโดนจังหวะนี้ครับแม่ทำท่านี่หันลีหันขวางเลยครับ โดนอีกแล้ว แม่หมดยกซะก่อนครับคุณพระระฆังช่วยนะครับ นอกจากนี้ครับทางช่องของเราครับยังมีมวยสนุกๆอีกหลายคู่ครับถ้าสนใจครับก็สามารถกดดูเพิ่มเติมได้ที่การ์ดหรือข้อความด้านบนที่ลูกศรชี้ได้เลยครับ ก็ เดี๋ยวหลังมวยจบก็จะการ์ดก็จะขึ้นอีกทีครับ วันนี้ครับเข็นครับ ขยับเข้าหาธนญชัย ต่อยวืดครับ เมนเดสต่อยวืดก็เนี่ยครับโดนแข้งซ้ายไปทีครับ แม่แกก็เตะเข้าไงครับสำหรับเมนเดสครับเตะขวาเข้าครับแต่เหมือนกับว่า น้ำหนักแข้งนี่อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ หยุดธนญชัยไม่อยู่ครับ วันนี้มีเสียบเหมือนกันครับแม่อาวุธนี่ เพราะว่าธนญชัยนี่แกเดินเข้าหานี่ก็ต่อยง่ายหน่อยครับ แต่ทำยังไงถึงจะหยุดมวยอย่างธนญชัยได้ครับ โอ้ยโดนศอกครับแม่ค่อยๆโอ้โดนศอกแล้วแม่เจ้าตัวค่อยๆถอยกูดไปแล้วก็ ลงไปนอนครับ โดนนับแปดครับ แม่เหมือนไม่อยากลุกเลยครับ กรรมการนับถึงแปดครับก็ให้ชกต่อครับ ชกต่อครับธนญชัยนี่เหมือนแหมฉลามได้กินเลือดแล้วครับตอนนี้ไม่สนแล้วครับจ้วงเลยครับจ้วงด้วยศอก จ้วงไปอีกทีครับแหมไม่สนแล้วครับตอนนี้จ้วงจ้วงโอ้ แหมเข่าก็มาครับ ไม่ได้มีแต่ศอกศอกไปก่อน ศอกนำไปก่อนครับศอกไปอีกทีครับ ศอกแล้วก็เข่าโอ้หลายชุดเหลือเกินครับ โดนไปอย่างนี้นี่เมนเดสนี่มีเหนื่อยครับเอ้ากรรมการแยกนับเลยครับ แม่ จานดิ้งเขาดาวเลยครับก็ยืนนับแปดเลยครับ ก็เป็นการ save นักมวยด้วยนะฮะ นับที่สองของยกที่สามครับ อ่าอีกนับหนึ่งนี่ไม่น่าจะรอดนะครับเอาโดนศอกไปอีกทีครับโดนเข่าด้วยโดนเข่าด้วยทางธนชัยนี่แกเกี่ยวแล้วก็เสียบเสียบเสียบ แม่เสียบอ้าวเรียบร้อยครับล้มดอกนี้กรรมการยุติการชกเลยครับ แม่ต้องบอกว่ายกต้นๆครับหนึ่งสองนี่โดนต่อยตัดลำตัวเยอะเหลือเกินครับน่าจะส่งผลทำให้ทางเมนเดสนะครับแกก็ออกอาการเหนื่อยออกอาการจุกครับแล้วพอโดนธนญชัยเนี่ยเบียดติดติดเบียดติดบี้ติดติดเนี่ย โอ้มันมันหายใจไม่ทันครับ ก็ต้องถือว่าเป็นไฟที่ เรียกว่า ระห่ำจริงๆครับสำหรับธนญชัยเบียดแบบแม่เบียดเหมือน เร็วกว่านรกจริงๆครับ ครับโดนศอกครับแล้วเจ้าตัวค่อยๆถอยกูดไปก่อนจะ โดนนับไปนะครับก่อนจะล่วงไปนอนแล้วก็โดนนับครับยังเป็นนับแรกครับ ต้องบอกว่าไฟนี้ ธนญชัยครับชกได้ โหดสัตว์รัสเซียจริงๆนะครับ ก็รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยครับแฟนๆคิดเห็นไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับ มวยจบแล้วครับแต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับเรายังมีประวัติย่อๆของนักมวยทั้งคู่ครับ เป็นเชิงอรรถแล้วก็ข้อมูลจะได้มีอรรถรสในการรับชมให้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเริ่มกันที่ประวัติของแชมป์มวยคุณเขมรชาวฝรั่งเศสครับเซเลสติน เมนเดสครับโดยเมนเดสเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับที่ฝรั่งเศส เริ่มชกคิก boxing และมวยไทยตั้งแต่วัยรุ่นครับก่อนจะเดินทางมาหาประสบการณ์โดยขึ้นชกในรายการแม็กมวยไทยที่พัทยา โดยปะทะกับนักมวยดังๆที่มีชื่ออย่างแพ้คะแนนให้กับขวัญข้าว มรัตนบัณฑิตครับชนะคะแนนอาเธอร์เมเยอร์หรืออาเธอร์สิงห์ป่าตอง แพ้น็อกดิมิทรีวาเลนนักชกชาวเบลารุสในยกที่สี่ครับชนะคะแนนอาราวดีรามาซานอฟครับแชมป์วันคิก boxing ในรุ่นแบนตัมเวทชาวรัสเซียครับ และแพ้น็อกให้กับลีโอแปงโตในยกแรกครับ เมนเดสมีดีกรีเป็นแชมป์มวยเขมรนานาชาติครับหรือ International คุณเขมรนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ครับด้วยการเอาชนะคะแนนเจ้าต้นตำรับเลยนะครับนั่นก็คือลาวจันทานักชกชาวเขมรครับ ต่อด้วยประวัติของแรมโบ้เลือดเดือดครับดาวบูขวัญใจแฟนมวยไทยหลายๆคนครับธนญชัย แฟร์เท็กซ์ครับเกิดเมื่อวันที่สองกรกฎาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามครับตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับที่อำเภอสตึกบุรีรัมย์ โดยเจ้าตัวเข้ากรุงมาฟิตซ้อมอยู่กับยอดมวยไทยระดับตำนานอย่างลุงตู่ครับแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับก่อนจะมาใช้สีเสื้อธนากรยิมของคุณธนากรติรภาสุขสกุล แล้วตามด้วยค่ายสมหวังไก่ย่างครับของเฮียสมหวังไก่ย่างครับฉลองการลุ่งแสนยากรครับและใช้สีเสื้อแฟร์แท็กของเสี่ยบรรจงบุษราคำวงในท้ายที่สุดครับ ปะทะกับยอดมวยดังๆไม่ว่าจะเป็นทักษิณเล็ก เกียรตินิวัฒน์นะครับเสกสรรอขวัญเมือง แสงมณีสอกาแฟมวยไทยครับ พันพยัคฆ์สิทธิเชฟบุญธรรม เพชรอู่ทองอขวัญเมืองเพเมืองไทย พีเคแสนไทยมวยไทยยิมนะครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตครับยอดทองไทยปอเตระกุลและถึงแม้ว่าจะเคยชกกับยอดมวยมาแล้วมากมายครับแต่เจ้าตัวยังไม่เคยสัมผัสโอกาสที่จะเป็นแชมเปี้ยนเลย โดยได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์ถึงเจ็ดครั้งครับทว่าน่าเสียดายครับ ธนญชัยแพ้หมดครับจนแฟนๆมวยให้สมญานามกับธนญชัยว่ายอดมวยไร้บัลลังก์ครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับธนญชัยได้รับรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมของสยามกีฬาอวอร์ดครั้งที่สิบนะครับและการันตีความดุเดือดของธนญชัยได้เป็นอย่างดีด้วยรางวัลคู่มวยดุเดือดของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินถึงสองปีซ้อนโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับเป็นไฟท์ที่ชกกับทางด้านของเสกสรรอขวัญเมืองและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับเป็นไฟท์ที่เจ้าตัวชกกับแสงมณีสอกาแฟมวยไทยครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็แฟนๆมวยสามารถ แสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์และก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนครับเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับและอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปากและแอดไลน์ไทเกอร์ตองสามนะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ